ครับ
และจิตที่มีความเป็นปกติมีความสงบเย็นจะไปทำผิดศีลผิดธรรมทำในสิ่งที่ไม่เหมาะควรจะเป็นไปได้อย่างไร
อืมครับ
ก็ง่ายๆเท่านี้เอง
โอ้อยู่ที่ตัวเราเองเลยนะ
อืม
ธรรมะนี่อยู่ที่ตัวเราเองเลยใช่ไหมครับ
อยู่ที่ตัวเรานี่แหละนะ
อยู่ที่การลงไปว่ายน้ำเองอะ
อืม
ใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่ใช่
ตามรู้ตลอดเวลาที่ตัวเราเองเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเองธรรมะ
เพียงแค่เราก็มาเรียนรู้วิธีการว่ายน้ำเท่านั้นเอง
ครับผม
ทุกคนต้องว่ายเองอยู่แล้ว
ครับ
ใครก็ว่ายแทนใครไม่ได้
อืม ต้องถามคุณจอมนะมีคนเคยไหว้อันนี้ไหว้อยู่7 เดือนแล้วยังไหว้ต่อยเอ้ยหลังจาก7
มีคนเคยว่ายมีคนเคยว่าย ว่ายได้ 7 เดือน
เดือนยังไหว้อยู่เปล่าคะ
ก็
ทุกวันนี้
ยังว่ายบ้างจมบ้างไปเรื่อย
<laughs> อืมก็พอตอนที่เราเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมนะตอนนั้นท่านเป็นท่านอุทายีในนามของเรียกว่าไงนะฉายาที่บวชใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เป็นชื่อเล่นที่พระอาจารย์เรียก
อ๋อ
ผม
อืม
ฮะ
ครับ
ครับ
ตอนนั้นจะเป็น
ไม่ใช่ชื่อฉายา
ค่ะเป็นชื่อที่พระอาจารย์ใช้เรียกตอนที่บวชใช่ไหมคะตอนนั้นน่ะเราก็เรียกว่าท่านหลวงพี่จอม
ครับครับ
อืมครับ
ใช่ไหมคะแล้วท่านก็ ได้บรรยายธรรมะและซึ้งมากนะมีหลายตอนที่รู้สึกว่าเข้าใจง่ายมันเกี่ยวกับเรื่องของดูละครอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ อืมครับต้องถามพี่จอมดีกว่าถามหลวงพี่จอมแหมมันติดหลวงพี่จอมเลยครับถามคุณจอมดีกว่าว่า
แล้วตอนนี้ยังจำได้เออ
เรียนรู้ยากไหมครับธรรมะ
ก็ มันเป็นเรื่องที่อธิบายลำบากมากเขายากหรือไม่ยากเพราะจริงๆยากหรือไม่ยากเนี่ย
ครับ
มันเป็นการตีความแต่ละคนว่าสำหรับบางคนยากสำหรับบางคนไม่ยากแต่สำหรับ
ครับ
ผมรู้สึกมันไม่ยากเกินไป
ครับ
ที่จะเรียนรู้แต่ต้องมันเป็นการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ เข้าไปบวชแล้วเนี่ยนานเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่าอ๋อเริ่มเข้าใจแล้ว
โดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวก็
ครับ
ประมาณเดือนแรกนะครับเดือนแรก
ที่ผ่านมาเป็นไงเข้าใจธรรมะว่ายังไงและเดือนแรกที่พอเห็นธรรมะในแบบฉบับที่เราคิดว่าเข้าใจอย่างแท้จริงมันต่างกันยังไงครับ ความรู้เดิมก่อนที่เข้าไปบวชเนี่ยธรรมะคืออะไรในความรู้สึกของเรา
ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับจริงๆตอนแรกเนี่ยผมไม่เคยรู้อะไรเลยแต่ว่าเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตตอนนั้นผมมีโอกาสได้ไปต่างประเทศแล้วก็
ครับ ครับ
มีชาวต่างชาติถาม
ครับ
ผมว่า ผมเนี่ยเป็นคนพุทธใช่ไหมผมก็ตอบว่าใช่ผมเป็นคนพุทธแล้วเขาก็ถามผมมาคำถามที่สองเนี่ย
อืม ครับ
อึ้งไปเลยฮะเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วศาสนาพุทธสอนอะไร
เออแล้วเราก็ตอบไม่ได้เนอะ
เออ
ใช่ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะมีใครถามผมในลักษณะนี้เพราะจริงๆก็ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนั้นก็ยังไม่เคยมีคนถาม
แล้วเราก็ตอบไม่ได้ ครับ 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 ครับ
แต่คราวนี้ด้วยความจำเป็นที่มันจะต้องตอบนะเพราะว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ตอบก็ไม่ได้ผมก็
ครับ แล้วตอบว่าไงครับ
ตอนนั้นก็จริงๆมั่วเอานะครับแต่ก็ตอบไปตามความเข้าใจของตัวเองว่า
อืม
ศาสนาพุทธก็สอน เรื่องธรรมชาตินั่นแหละ
อื
อือหือ
ม
ผม
เดี๋ยวขอ
มั่วแน่น
ครับ
อนุญาตครับพระอาจารย์ครับได้ไหมครับ
อืม มั่วได้ดี
ศาสนาพุทธสอนเรื่องธรรมชาติได้ไหมครับ
ถูกต้องธรรมชาติมีอยู่
มั่วแบบมีพื้นฐานนะ
อืม นี่มีพื้นฐานแล้วไงต่อครับ
ครับ แต่จริงๆตอบไปก็มั่วจริงๆนะเพราะก็ไม่เข้าใจคำตอบตัวเองเหมือนกัน
ครับ
อืม
ครับฮะแล้วพอหลังจากที่เดือนหนึ่งเนี่ย หลังจากที่เราใช้ชีวิตมาตลอดพิธีกรรมทำบุญตักบาตรเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรม1 เดือนพอหลังจากบวชแล้วเนี่ยคิดว่าพุทธศาสนาหรือธรรมะเป็นไงครับที่เราเริ่มเข้าใจแล้ว
ที่เข้าใจกับตัวเองจริงๆก็คือว่า มันเป็นเรื่องของตัวเรามันไม่ใช่เรื่องของคนอื่น
อืม
ฮะอันนี้จริงอัน
ครับ เป็นไงให้ขอขยายความนิดนึงครับ
คือ มันทำให้เราย้อนกลับมาดูสิ่งที่ผ่านมา
ครับ
ในชีวิตเราแล้วก็จะพบว่า หลายๆครั้งหรือส่วนใหญ่ในชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนมากเนี่ยเรามัวแต่ไปให้ความสนใจกับสิ่งอื่นแต่ไม่เคยสนใจตัวเอง
เช่นปากกากระเป๋าหรูๆความสวยความงาม
ครับคนนู้นคนนี้รถคันนั้นตึก
อ๋อครับ
บ้านหลังนั้นอะไรแบบนั้นนะฮะมันก็ดีครับแต่มันเหมือนกับว่า
ครับ เราแสวงหากันตลอดชีวิต
มันก็ดีครับแต่มันเหมือนกับว่า
เราแสวงหากันตลอดชีวิตเลย
พอมันก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆครับจนผมมาบวชผมอายุ3มารู้สึกตัวอีกทีก็ไม่เคยสนใจตัวเองมา30กว่าปีแล้ว
ครับ ครับ
ฮะ
ไม่เคยให้รางวัลกับตัวเอง
สนใจตัวเองอ่ะ
อืมครับ
คำนี้สำคัญ
ครับ
สนใจปุ๊บนี่เราควรจะสนใจตัวเองยังไงแบบว่าเราเหมือนที่พระอาจารย์บอกว่าเรารู้สึกเรารู้ใช่ไหมคือสนใจมาดูใจเราหรือไงหรือมาดูตัวเราหรือว่า มาทำอะไรกับเราฮะมาสนใจตัวเองเนี่ย
ครับ คือจริงๆถ้า มันเป็นเรื่องที่อธิบายยากแต่ถ้าสั้นๆก็คือว่า มันเหมือนกับหลายๆครั้งในชีวิตที่เราทำอะไรตัดสินใจทำอะไรลงมือทำอะไรหรือว่า พูดอะไรคิดอะไรทำอะไรเนี่ย หลายๆครั้งเราไม่เคยตอบตัวเองได้หลังจากที่เราทำไปแล้วว่าทำไมเราถึงทำอย่างนั้น
ครับ
เราไม่เคยรู้ว่า ก่อนที่มันจะโพล่งพูดอะไรออกไปหรือว่ากระทำการอะไรลงไปเนี่ยก่อนหน้านั้นมันมีอะไรบ้างที่มันมาผลักดันให้เราทำอาการอย่างนั้น
ครับ ครับพระอาจารย์ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมรู้
ครับ
ทันสิ่งเหล่านี้มากขึ้น
ครับพระอาจารย์ครับขอเรียนถามอย่างนี้ครับ
ครับ
ผมขอถามตรงเลยหลายคนเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นพุทธแต่ผมก็ไม่รู้แก่นของพุทธ พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับที่ท่านสอนแก่นของพุทธเนี่ย แก่นของพุทธคืออะไร เพื่อให้คนทำอะไรครับ
อิสระจากเครื่องร้อยรัดทั้งหลาย โดยเฉพาะแก่นจริงคืออิสระจากตัวเรานี่ก่อน
ครับ
หลายคนอาจจะอิสระจากสิ่งอื่นได้
หมายความว่าไงครับพระอาจารย์
จากกระเป๋าแบรนด์เนม จากรถ จากบ้าน จากสามีภรรยา
ครับ
แต่จะไม่มีความเป็นอิสระจากตัวเอง
ครับ
ยังมีความยึดถือ มีความเห็นผิดในตัวอยู่
ครับ
นะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยมันต้องมาอิสระจากตัวเองก่อน ก็คือการที่เปิดโอกาสให้